สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ทำลายทิ้งให้หมด กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากกว่า ห้าสิบ แห่ง เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และเครื่องบินรบเทพอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาใส่ไม่ยั้งจัดหนักจัดเต็ม และกองทัพอิสราเอลสกัดโดรนของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ระเบิดกลางอากาศและส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah รวมถึงฐานปล่อยจรวดและโดรนของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เสียหายยับเยินราบพนาศูนย์และกองทัพเรือของกองทัพอิสราเอลซ้อมรบอย่างเข้มข้นเพื่อเตรียมการเข้าตีกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ทางทะเลเข้าตีทางภาคใต้ของเลบานอนต่อไป เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah และอิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องในฉนวนกาซานะครับโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้เผยว่าพบอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากกว่า ห้าสิบ แห่งตลอดเส้นทางฟิลาเดลฟีนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนระหว่างอียิปต์กับกาซานะครับพี่น้องถูกทำลายโดยหน่วยวิศวกรการรบยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลมากกว่า ห้าสิบ แห่งเลยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยกองทัพอิสราเอลไม่ได้ให้รายละเอียดว่าอุโมงค์มีกี่แห่งที่ข้ามเข้าไปในอียิปต์ได้นะครับและเชื่อกันว่าอุโมงค์ต่างๆตลอดเส้นทางฟิลาเดลฟีแห่งนี้ถูกใช้โดยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพื่อลักลอบขนอาวุธเข้าสู่ฉนวนกาซานะครับพี่น้องงานนี้ก็มีภาพวิดีโอที่กองทัพอิสราเอลได้วางระเบิดวางเส้นสายไฟนะครับพี่น้องและเตรียมจุดชนวนระเบิดและนำมาสู่การจุดชนวนระเบิดที่แม่นยำและระเบิดอย่างรุนแรงแบบนี้นะครับพี่น้องอย่างกับสายฟ้าฟาดเลยครับงานนี้ก็ส่งผลให้อุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อยู่ในบริเวณชายแดนอียิปต์ในเส้นทางฟิลาเดลฟีแห่งนี้ถูกทำลายเสียหายย่อยยับตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ภาพออกมานะครับพี่น้องซึ่งก่อนหน้านี้อียิปต์เองก็บอกว่าไม่มีอุโมงค์ทอดไปยังประเทศอียิปต์นะครับแต่มางานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้แฉให้โลกรู้นะครับว่าอียิปต์อาจจะมีส่วนร่วมในการส่งอาวุธหรือส่งสิ่งของต่างๆจากแดนอียิปต์ที่เป็นชาติมุสลิมด้วยกันเข้าสู่ฉนวนกาซาเพื่อให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสนำมาเล่นงานอิสราเอลก็เป็นได้เหมือนกันนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้อุโมงค์เหล่านี้มาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับพี่น้องจึงได้ใช้หน่วยรบชั้นยอดอย่างหน่วยยาฮารอมนะครับหรือหน่วยวิศวกรการรบขั้นเทพติดตั้งระเบิดและนำมาด้วยการจุดชนวนระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้มากถึง ห้าสิบ แห่งในที่สุดนะครับนี่เฉพาะแค่บริเวณทางภาคใต้ที่ติดกับชายแดนอียิปต์นะครับยังมีมากกว่า ห้าสิบ แห่งเลยนะครับพี่น้องถ้าบริเวณอื่นด้วยคงจะมากกว่านี้นะครับไม่รู้ว่าฮามาสนั้นจะใช้ ขุดอุโมงค์ใต้ดินทำไมนะครับ ใช้เงินมหาศาลที่ชาติมุสลิมมอบให้มาขุดรูอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้เพื่อทำการก่อการร้าย ไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อประชาชนชาวปาเลสไตน์แม้แต่น้อยนะครับ ซึ่งสุดท้ายก็ถูกนำมาด้วยการถล่มทำลายด้วยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลแบบนี้ให้เสียหายยับเยินไปนะครับให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือพันธมิตรใช้เป็นฐานก่อการร้ายได้ต่อไปและปลิดชีพฮามาสได้จำนวนมากที่ประจำการอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้ด้วยนะครับหลายครั้งหลายคราที่ผ่านมาส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลได้ถล่มทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ระบุว่าตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับที่ได้มีฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลได้ระเบิดฐานที่มั่นหลายแห่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองคานยูนิสจนส่งผลให้เกิดระเบิดอย่างรุนแรงนะครับซัดตุ้มครั้งใหญ่ใส่ไม่ยั้งตำแหน่งดังกล่าวนะครับที่ระบุว่าเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือคลังอาวุธรวมถึงจุดซ่องสุมของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ดักเล่นงานทหารอิสราเอลภาคพื้นดินนะครับงานนี้กองทัพอากาศอิสราเอลรวมถึงหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้ฮามาสใช้ฐานที่มั่นเหล่านี้ดักเล่นงานทหารอิสราเอลได้นะครับจึงนำมาด้วยการส่งพิกัดให้กับกองทัพอากาศหรือเครื่องบินรบเทพอิสราเอลยิงระเบิดเจแดมใส่ตำแหน่งดังกล่าวจนทำให้เสียหายยับเยินและมีชิ้นดีลาปนาศูนย์ไปในที่สุดนะครับพี่น้องเกิดกลุ่มควันฟุ้งกระจายและเปลวไฟลุกออกมาจากตำแหน่งที่อาวุธหนักของกองทัพอากาศอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคาดว่างานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองคาตึกฐานที่มั่นในเมืองคานยูนิสแน่นอนนะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนก่อนแล้วยังมีหน้าจับพวกเขาไปเป็นตัวประกันอีกสุดท้ายก็ถูกกองทัพอิสราเอลตามถล่มทำลายอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลโจมตี Hezbollah บ้างนะครับที่มีทั้งการตั้งรับ Hezbollah และโจมตีใส่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างหนักหน่วงและสาสมนะครับที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่ามีกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพอิสราเอลเผยว่าพบโดรนที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ปล่อยมาโจมตีภาคเหนือของประเทศอิสราเอลแต่แล้วก็ถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลยิงตกเหนือพื้นที่แคว้นกาลิลีตะวันตกเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นก็มีไซเรนดังขึ้นนะครับในชุมชนหลายแห่งท่ามกลางเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับพี่น้องเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณตีสามสี่สิบแต่ก็โดรนลำดังกล่าวนั้นก็ไม่สามารถไปโจมตีประเทศอิสราเอลได้นะครับถูกไอรอนโดมของอิสราเอลสกัดได้ในที่สุดระเบิดแตกกลางอากาศกันเลยทีเดียวและป้องกันแล้วยังไม่พอกองทัพอิสราเอลก็ได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับ เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า เอฟ สามสิบห้า ถล่มโจมตี ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าเครื่องบินรบเทพอิสราเอลได้ถล่มโจมตีอาคารที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้ในเมืองคาบคีลาทางตอนใต้ของเลบานอนรวมถึงโจมตีอาคารอีกหลายหลังที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้ในเขตยารูนไอตาอันชาบทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนนะครับในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลที่กล่าวไว้และนอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ยิงจรวดหลายลูกไปที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลเมื่อช่วงเย็นของวันที่ผ่านมานะครับโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่าจรวดบางส่วนถูกสกัดได้หลายลำนะครับแต่บางส่วนก็โจมตีในพื้นที่เปิดโล่งโดยไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับและนำมาสู่การโจมตีอย่างหนักสะสมใส่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับจนทำให้เสียหายยับเยินไปดับเกิดดับสยองอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองที่มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่รายงานไว้ว่าเป็นการซ้อมรบของกองทัพเรือของประเทศอิสราเอลบ้างนะครับที่ไม่ค่อยเห็นคลิปแบบนี้เท่าไหร่นะครับที่สัปดาห์ที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลได้รายงานไปว่าฐานทัพเรือไฮฟาของกองทัพเรืออิสราเอลได้ทำการฝึกซ้อมรบร่วมกับหน่วยอื่นๆอีกหลายหน่วยนะครับรวมถึงโรงพยาบาลด้วยเพื่อจำลองสถานการณ์สงครามโจมตี Hezbollah ในเลบานอนนะครับโดยกองกำลังที่เข้าร่วมฝึกซ้อมในครั้งนี้ได้แก่กองพลที่หนึ่งสี่หกของกองทัพอิสราเอลกองพลค้นหาและกู้ภัยของกองบัญชาการแนวหน้าภายในประเทศและกองพลทหารราบสำรองโอเดตรวมถึงตำรวจอิสราเอลและโรงพยาบาลร่วมกันด้วยนะครับร่วมกันซ้อมรบในการโจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในทางตอนใต้ของเลบานอนต่อไปซึ่งครั้งนี้นะครับนับเป็นการซ้อมรบครั้งล่าสุดในชุดการฝึกซ้อมที่กองทัพระบุว่าเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะเพิ่มความพร้อมรับมือกับความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นบริเวณชายแดนทางตอนเหนือซึ่งการซ้อมรบดังกล่าวจำลองสถานการณ์การป้องกันและโจมตีในพื้นที่ทางทะเลทางตอนเหนือรวมถึงป้องกันชายแดนทางทะเลการอพยพผู้บาดเจ็บหลังจากการยิงและสถานการณ์ฉุกเฉินอื่นๆนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้ก็ต้องรอดูนะครับว่ากองทัพอิสราเอลเปิดฉากโจมตี Hezbollah ทางภาคพื้นดินและทางเรือแบบนี้ตอนไหนนะครับพี่น้องแต่หากเกิดขึ้นจริงก็จะมีการร่วมมือกันถล่มทำลาย Hezbollah เหมือนที่ฮามาสโดนในทุกวันนี้กันต่อไปนะครับก็ต้องคอยดูติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ